สวัสดีครับ เรียนท่านอาจารย์นะครับ และสวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาปอโททุกคนนะครับ พวกเรากลุ่มหนึ่งนะครับ อ่ามามีสมาชิกดังนี้นะครับ ผมนายกฤษดาใบดำครับ
ผมนายธนเทพ ทิ้งพรธีรวงศ์ครับ
ผมพิทักษ์เก่งคุณทศครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวกิติยาแก้วสว่างค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวนรวินประสงค์ใดค่ะ
ครับก็มาการจัดการศึกษาในยุคในอุดมคตินะครับของกลุ่มพวกเรานะครับ ก็จะมี อ่าหลากหลายความคิดนะครับ ได้เอามารวบรวม อ่าในแผ่นเดียวก็คือจะมีแหล่งเรียนรู้นะครับ ของพวกเราก็คือแหล่งเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีครับ ต้องมีคุณภาพ อยากให้มีคุณภาพและทันสมัยทุกโรงเรียนต้องเท่าเทียมกันด้านเทคโนโลยีครับ ในอุดมคตินะครับ แล้วก็ อันที่สองนะครับก็จะเป็นการส่งเสริมและพัฒนาครูนะครับ เพื่อให้เกิดความเป็นเลิศนะครับ ก็คือ อ่ามีมีกิจกรรมให้ครูไปอบรมตรงตามเอกตรงตามวิชาการก็คือ อ่าให้ครูฝึกประสบการณ์เพื่อนำ อ่างานนั้นมาสอนนักเรียนให้ได้มีคุณภาพและประสิทธิภาพครับ ต่อไปก็จะเป็น อ่า รัฐบาลนะครับของรัฐบาลนโยบายนะครับ จะเป็นต่อไปนะครับ
ครับผมสำหรับการศึกษาไทยในอุดมคตินะครับ กลุ่มของพวกเราก็คิดว่ารัฐบาลแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการนะครับควรที่จะมีนโยบายนะครับที่เห็นความสำคัญของการศึกษาแล้วก็มีความต่อเนื่องครับเพราะว่าปัจจุบันนโยบายของรัฐบาลจะไม่ค่อยมีความต่อเนื่องเท่าที่ควรก็อยากให้มีความต่อเนื่องครับ ต่อมานะครับจะเป็น อ่า ที่เราคิดก็คือจะไม่มีการวัดและประเมินผลนะครับ นักเรียนก็คืออยากให้นักเรียนนะครับเรียนอย่างมีความสุขก็อ้างอิงมาจากคล้ายๆของประเทศฟินแลนด์นะครับที่แบบว่าไม่อยากให้นักเรียนสอบแล้วก็ไม่อยากให้นักเรียนแบบ ปวดหัวอะไรมากนะครับก็คืออยากให้เรียนอย่างมีความสุขต่อมานะครับก็คือจัดสรรอัตรากำลังให้เพียงพอนะครับต่อการจัดการศึกษาก็คืออยากให้มีครูนะครับครบทุกโรงเรียนแล้วก็ครบชั้นนะครับนี่คือสิ่งที่คิดแต่ว่าทำได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นการลดภาระงานครูนะครับให้ครูได้มี เวลาสอนนะครับอย่างเต็มที่เพราะว่าทุกวันนี้ก็คือครูได้ทำทั้งงานพัสดุงานการเงินแล้วก็อีกหลายงานนะครับที่ทำให้บางทีเราก็ไม่ได้สอนเด็กเท่าที่ควรก็อยากให้อ่าครูได้ใช้เวลาอยู่กับเด็กให้มากที่สุดครับผม ต่อมานะครับก็คือนักเรียนทุกคนนะครับสำเร็จการศึกษาแล้วก็มีอาชีพนะครับรองรับอยากให้มีอาชีพรองรับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษานะครับจะได้ไม่ตกงานและเขาก็จะได้ไปถึงจุดมุ่งหวังที่เขาตั้งไว้นะครับหัวข้อต่อมาก็คืออยากให้มีการจัดการ งบประมาณนะครับที่เพียงพอกับสถานศึกษาบางครั้งการจัดการศึกษาที่เราให้เป็นรายหัวนะบางทีโรงเรียนขนาดเล็กก็ใช้ได้ไม่ ใช้ได้น้อยนะครับก็คือเอาไปพัฒนา อะไรได้ไม่มากนักนะครับคืออยากให้เพิ่มหรืออยากให้ใช้คิดกลยุทธ์วิธีการที่ทำให้โรงเรียนอ่าเล็กโรงเรียนใหญ่ได้มีความเท่าเทียมอาจจะโรงเรียนเล็กอาจจะเพิ่มงบให้อีกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วต่อมาก็คืออยากให้มีความเท่าเทียมในการจัดการศึกษานะครับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะครับก็คืออยากให้การศึกษานะครับมีความเท่าเทียมกันไม่มีความเหลื่อมล้ำครับผมก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็กลุ่มของเราก็จะมีภาษาอังกฤษตัวเล็กๆสอดแทรกอยู่นะครับ <laughs> แต่ว่าสำเนียงก็อาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่ว่าก็อยากโชว์ภาษาอังกฤษครับผม อ่าถ้างั้นเดี๋ยวขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ